สวัสดีครับพี่น้องชาว
是啊。
Facebook จากเกาะล้านนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึง Silver Lake นะครับ ตอนนี้เราก็มากิน สเต็กอะไรนะสเต็กอะไรนะ
没事，
kurubuta。
สเต็ก kurubuta ดูหน้าตาน่ากินมาก
真的，你我们讲你你哈夫就好了，你哈夫哦，一个得问两个岛问就七十个岛了。
อืม คือ
呀
คือสเต็กเนี่ยไม่ใช่ปัญหา
，OK，
ปัญหามันอยู่ที่ว่า
对
ไอ้ขนมปังที่ให้มาเนี่ย กินยังไง ดู เขาบอกว่าต้องใส่อันนี้
我看敢若会白白白，我够金我放
耶，
对，这个啊，
哎，你个个个多的我人，
ก็ใส่อันนี้
你使共伊讲啊，伊这伊这包掉不得写干了的，好。
两万唔错。
แล้วก็
Agree for two weeks，对哦，啊，早就会知啊。
เวลา กินก็ ขนมปัง
But before 咱 agree 阵是毋是你慢慢还先？
อย่างนี้ จิ้ม
而家讲一句，你若爱开，
อย่างนี้ แล้วก็กินอย่างนี้
我就走生日，
对啊。
呃，一句这个。
咱咱咱你
อร่อยตรงไหนวะ
你无讲，你无讲，莫予人飞啊比啊，话你讲我咱 operation 上袂使，对毋对？
我咱开，我毋知啦。意思讲，我咱开，咱就走顺，啊，这毋是无必要的意思，对。
กินแค่นี้พอ ตอนนี้ นั่งเมาเรื่องงานกันอยู่
你比较比较是讲landlord 尔，
กระเทยไม่รู้เรื่อง
对不对？你是讲landlord 了啦，我咱开就算无件，你是按呢个意思啊？
ตอนนี้ ขอกระเทยกิน ไอ้นี่ก่อนนะ
你讲你若咧平衡的，
น่ากินอะอะไรดีให้ดูอีกรอบ
咱开了也无现
对啊，真简单的，你总，
那这这个是什么意思都没有。
哦，你你毋是你，我做时候讲，我就来讲，我是来问多阵的，
น่ากินปะ
恁爸做兴发现五十千，你举过钱先？
โอเค กินเสร็จแล้วเดี๋ยวไป
我问多阵厝的啦，我阵我调位五百千、一百千、两百千啦，
นั่งไล่องุ่นแล้วเดี๋ยว อัด วิดีโอให้ดู
你举过钱？
ใครอยากดูก็ดู ไม่ดู
都免讲的嘛，我来讲，
ก็ต้องดูเพราะเปิดเข้ามาแล้ว
嗯。
เพราะว่าจริงๆคลิปพวกนี้ตั้งใจอัดให้พ่อให้แม่ดูด้วย แล้วก็ เพื่อนๆคนไหนที่อยากดูก็เข้ามาดู
我拢袂白，我agree 是 you lend us no choice 了，
กด ไลค์กดแชร์ กันได้นะครับ
啊，
จุ๊บจุ๊บ
对不对？